นี้เราก็จะมาที่เรือกระด้ง เวียดนามนะ ที่ไหนฮะฮอยอันป่ะ
ใช่ ใช่แหละ
ใช่แล้วนะ
โรสทริป
งั้นเดี๋ยวเราจะไปที่เรือกระด้งกันนะครับ
ฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ
พี่ๆก็มารอต้อนรับคณะทัวร์ของเราเลยนะครับเนี่ย เปิดเพลงเสียงดังด้วยล่ะ
มึงอยู่แล้วแวะมึงมีอะไร แต่พอมึงถามว่าคุณไม่จะไร มึงลองมองดิสอยเขาเป็นกองดิแหวนเพชรนี่นาฬิกากูไม่ได้เย็บ
11อันนี้โอเค เชิญเลยครับ สามคนได้ครับอันนี้ขอส่งก่อนก็ได้ ถ้านั้นขอส่งก่อนครับ
คุณลุงไหวเหรอ ไหวไหม
คิดไหวครับ
ไป
ต้องใส่ชูชีพไหมเนี่ย
ไม่ต้องไม่ต้องครับไม่ต้องครับ
เดินลงไป
ถ้าตกน้ำนี้ตั้งสตินะครับแล้วยืนขึ้นนะครับเดินขึ้นเข้าฝั่ง
หลบ จะให้นั่งตรงไหนอ่ะ
โอ้นั่งนอกเลย โอเค
บ๊ายบาย
หมดเลยหมดเลยหมดเชิญมา เจอกันที่อ่าวไทยนะครับ
ไปนั่งไหนนะวันนี้
อันนี้เราไปล่องเรือกระด้งกันนะคะ ไป ตอนนี้เราอยู่ที่ประเทศเวียดนามพี่คะตรงนี้เขาเรียกว่าเมืองอะไรนะคะ ถ่ายยังก็ไม่รู้
ถ่ายแล้วถ่ายแล้ว อ่ะ
ถ่ายแล้วค่ะ ไปเราไปล่องเรือกระด้งกันนะคะ ไปด้วยกันแน่
รู้
จ้า
บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
มาด้วยกันมาด้วยกัน
เรือสุพรรณค่ะมาด้วยกันไปด้วยกัน
หนึ่งสองสามเอาเซลฟี่
สองสาม
ไม่ทันเอาใหม่ หนึ่งสองสาม
เขาแซงเราแล้ว เขาแซงเราแล้ว
แม่
เขาแซงเราแล้ว
คุณพ่อมองกล้องก่อน
อาจจะ
พี่ถ่ายวิดีโอ มาอะไรกันนะคะเรือกระด้ง
มาเรือกระด้ง
มาเรือกระด้ง อยู่จังหวัดฮอยอัน
ฮอยอันประเทศ
จังหวัดเวียดนาม
เวียดนาม
ประเทศเวียดนาม
จังหวัดเวียดนามว่ะ
ประเทศเวียดนามจังหวัดเวียดนาม
อะไรนะเขาเรียกตรงนี้ว่าอะไรนะคะฮอยอัน
ฮอยอัน
ฮอยอัน
โอ้โหครั้งแรกในชีวิตนะคะเนี่ยที่มาเวียดนามแล้วก็ได้มาล่องเรือ
ใช่ คุณพ่อขอรูปนึงคุณพ่อขอรูปนึงค่ะพ่อขอรูปนึง
เออ
ต้องคนละบ้าน
นู่นนู่นป้าเป็ดอยู่นู่น
จะถ่ายไงดีโอ้ไกลเหลือเกิน ไกลมาก ไกลเหลือเกินโอ้ อ้าวติดเลย
นี่นะครับเวลา6 โมงใกล้ๆ6 โมงเย็น
ซึ่งเป็นเวลาที่ดีมากเลยนะคะไม่ร้อนถ้าเรามาตอนเช้าหรือตอนกลางวันนี่เราไม่สามารถที่จะเฮฮาได้ขนาดนี้เลยนะคะ
ถ้าเรามาตอน4 โมงเย็นนะตรงเนี้ยกระด้งจะเป็นกระทะแล้วเราก็สุกพอดีครับ
เราก็ทอดแล้วก็
กินได้เลย
เราก็ทอดเลยเหรอ
เป็นปลาแปดปิ้ง เอาถ่ายแล้วกำลังถ่ายให้อยู่อ้าว โอ้บรรยากาศดีมากเลยค่ะ
นี่
ไม่ร้อนไม่เจอฝน
คนชิวกับเราอันนี้ กระด้งนี้ จริงๆพวกเราน่าจะมาตอนบ่ายโมงนั่งกระด้งกันเนาะ ตอนเย็นปั๊บแกะเนื้อกินกันเองเลย
เพราะว่าเราสุกแล้ว
กับข้าวเวียงกับข้าวที่นี่จืดไงกินกันเองอะอร่อย
จำปึดจำปึด
คุณพ่อ
พ่อ ถ่ายเลยถ่ายเลย
เออมองไม่เห็น
ทำไม
มาเร็ว ใกล้เนี่ย
แล้วหนูก็ถ่าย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 
ถ่ายปั๊บเป็ดบ้างเร็วๆ
ฟิลเตอร์แล้วกันเนาะ
อย่าลงไปในน้ำก็โทรศัพท์อ่ะ
หนึ่งสอง หนูใช้ฟิลเตอร์ไปด้วย
โอ้วันนี้บรรยากาศดีสุดๆ
เออกระด้งนู้นบรรยากาศดีกว่า
อ้าวหน้าหนูอีกอะ
กระด้งนี้สงสารลุงจังเลยอะ
เออ
หนูช่วยพายไหมคะแต่อาจจะวนกับพี่ ไม่ได้ไปไหนแน่นอน
อืม
เฮ้ย หยับเยอะได้ปะ พยายามอยู่ตรงนี้แล้ว
ประวัติเรือกระด้งนะครับ ที่เขาว่ากันว่าสมัยที่ฝรั่งเศสอยู่เนี่ย เขาไม่ให้เอา อะไรที่ลอยน้ำได้ที่มีลักษณะเป็นเรือมีหัวมีท้ายแหลมๆเขาก็เลย เอากระด้ง
อ่ะเก็บแล้ว
มาทำเป็นเรือ ซึ่งเก็บภาษีไม่ได้ เขาก็เลยเอากระด้งอันเนี้ยไปลำเลียงสินค้าจากเรือลำใหญ่ แล้วก็เอามาขายได้โดยที่ ฝรั่งเศสเก็บเงินภาษีไม่ได้เลย นี่กุศโลบายของชนชาวเวียดนามสมัยนั้นครับ
โอ้ยฝั่งนู้นก็กระโดด เป็ดช้าละ
โอ้ค่ะแบบชิลๆสบายๆจอยเลอร์จอยเลอร์ไม่มี
กระด้งไหมกระด้ง
หมุนแล้วใช่ไหม
ไม่หมุน
มาถ่ายต่อแหละ ถ่ายเยอะๆหน่อย
ดูขึ้นดู
บอกว่า
หนูต้องนั่งกลาง
ชมพู่บอกว่า
ต้องนั่งกลางตัวที่จะไม่ขึ้น
ชมพู่บอกว่าไปทะเลของคุณแน่เลยมันไปเหมือนที่เดียวกันหมดเลยอ่ะ
ตัวเข้าไปดู
โอ้ สงสัย
ไม่ใช่ อันนี้ก็ท่าหนึ่งที่สลับขึ้นเหมือนกันแสดงว่าที่เนี่ยจะมีท่าขึ้นเรือเยอะแยะมากเลยนะคะ ฮัลโหล
Như vậy, Đại hội Công đoàn thành phố sẽ được tổ chức vào thời gian chính thức nào
วันนี้เรา มาล่องเรือ
và hiện nay chúng ta đang chuẩn bị ra sao thưa?
ซึ่ง ไม่มีในประเทศไทยนะคะ
Thì theo kế hoạch đề ra và
เป็นเรือกระด้งค่ะ
thì Đại hội Công đoàn thành phố đã được thống nhất tổ chức vào hai ngày, ngày 14
ซึ่
và 15 tháng 6 năm 2003
งฝั่งตรงข้ามเขาก็ล่องมาหาเราเราก็ล่องไปหา เขานะคะ
tại hội trường thành phố năm số 54 Lương Thứ.
ดูบรรยากาศ Amazing เวียดนามค่ะ
Và để
มีที่ เดียวที่ประเทศเวียดนาม
chuẩn bị
นะคะ
triển khai thực hiện cái
ถ้า อย่างไร
đại hội
ก็ตา มถ้ามีโอกาสมาเลยนะคะ
công đoàn thành phố,
ไม่ผิดหวังจริงๆค่ะ
ban thường vụ, ban chấp hành, các cái tiểu ban đại hội của thành phố đã tập trung rất sớm triển khai cái công tác đại hội.
Trước hết là thành lập các tiểu ban phục vụ đại hội, rồi sau đó là triển khai cái việc phân công chuẩn bị các cái nội dung văn kiện đại hội, rồi thực hiện các cái đề theo đề án đại hội, quan đón.
ของเราทำไมไม่เห็นมีเพลงเลยอะ
มีทองเป็นถัง มีตังเป็นถุงมันก็แค่ในฝัน บ้านใหญ่สักหลังสัก10 กว่าชั้นดูแล้วคงเป็นแฟน มีใครสักคนมาช่วยเกาหลังว่างก็เดินควงแขน ถ้าหากเป็นเธอได้เธอเป็นแฟนก็แต่เป็นนะสิ ถูกหวยได้เป็นล้าน มีทองใหญ่เท่าโซ่ มีรถหรูไว้โชว์ เอามีแฟนไม่เจ้าชู้ แทงทุกครั้งก็หวังจะรวยแต่ถูกหวยรับทาน ทองเส้นโตเท่าโซ่อย่างนั้นใส่แล้วมันจะเป็นไง รถเก๋งสักคันมันก็คงจะนิ่งสิ่งไปไหนมาไหน คนไม่เจ้าชู้ยังมีอยู่ไหมได้ก็เจ้านะสิ มีเงินเต็มกระเป๋า มีบ้านหลังเบ้อเร่อ มีแฟนเป็นเธอ มีเธอเป็นแฟน มีทองเป็นถัง มีตังเป็นถุงมันก็แค่ในฝัน บ้านใหญ่สักหลังสัก10 กว่าชั้นดูแล้วคงเป็นแฟน
ฟัง เดี๋ยวไปดู อ่ะ
นะครับ
เก่งวะ
ห้อง
นั่งเรือกระด้งนะคะ สนุกเฮฮามาก ชอบค่ะชอบ มานะคะ มามามา มาเวียดนามแล้วมาล่องเรือกระด้งค่ะ แล้วคุณจะรู้ว่าอีกชีวิตหนึ่งของการที่ได้มาเวียดนามแล้วได้มานั่งเรือกระด้งมันช่างสนุกจริงๆ มีให้เราเต้นด้วย แต่เราไม่ได้เต้นเรากลัว กลัวกระด้งคว่ำ
หูอื้อไปหมดเลย
นี่เรามาดูโชว์กันนะคะ เดี๋ยวเขาจะมีโชว์กระด้งให้เราดู เมื่อกี้เราก็ดูพี่เขาโชว์ไปแล้วค่ะ สนุกมากเลยค่ะ งั้นเราไปดูโชว์ในจุดต่อไปนะคะ
Thank you. ด้านหน้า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  จะสามารถไว้ด้านหน้าดีนี่นะยา เลยแค่บอก จะช่วยอ้อมเบิ่งด้านโน้นได้โน้นได้บ่อย จะมาขอบัตรมาเชอ ด้านหน้าไทยไล่ด้านหน้าดีนี่จะมา เมื่อตัวเองจะได้ยินเสียงรอสายแบบว่าให้นอ ตัวเดียวจะได้ยินเสียงสายรอว่า กำลังเข้าสู่บริการรับฝากหัวใจ เราจะเปรียบบ้านไว้ตัวเอากลับไปใจได้เรียนรักษา เราจะล้วนซาลาไว้เดียวแค่ เห็นหน้า ฝากไว้กับฉันนะหัวใจฉันจะเดี๋ยวเปิดรอ ใจกูละ Thank you กับคุณครับ จะมีนาดีจะไป เดิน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 
ไม่ลุงเต้นเลยนะเห็นไหม
เดิน ใจเดิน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 
คนของเราสนุกมากเลยนะครับ
เสียงรอสายแต่ ให้เดียวกันทุกอย่าง เดียวจะที่จริงเสียงสายมา ให้เดียวกันทุกอย่าง ได้แต่เอาน้อยก็สัวมาด้วยการรับ หัวใจ เราจะเบียบมาแล้วจัวเอาจากไปใจเย็นรักษา เราจะนอนซาลาไว้ยังเดียวกัน เล่นนา จะมาจะนะเชื่อใจกันเธอแค่เบอร์โทร
ต้องให้อีกแล้วสิ
ให้เดียวกับคน
ต้องให้อีกแล้วสิ
Thank you กับคุณ Thank you.
ล่องเรือกระด้งเสร็จแล้วนะครับ กลับไปที่พักที่โรงแรมนะครับ ก็มีการแข่งขันจุดพลุนะครับ นานาชาติที่ประเทศเวียดนามนะครับ เราก็ขึ้นไปยอดตึกของโรงแรมเลยฮะ ดูไปสักพักหนึ่งยังไงก็ไม่รู้ ก็เลยมา ตั้งวง ด้วยการแนะนำของทางไกด์เขา ก็โอเคนะครับ บรรยากาศโอเคมากๆเลยครับ ถ้ายังไงแล้วช่วยฝากกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้พวกเราเป็นกำลังใจให้พวกเราด้วยนะครับ